ราชันชุดขาวครึ่งแรกโดนไปไส้แตก สาม ประตู เดมเบเล่ยิง หนึ่ง จ่าย หนึ่ง แล้วก็ฟาเบียนรูอิส สอง ประตู และมันเป็นความผิดพลาดมาก ๆ จากการโดน pressing แล้วก็ลนไปเองของ สอง กองหลังครับ อันโตนิโอ รูดิเกอร์ แล้วก็ราอูล อาเซนซิโอ ทุกคนคิดว่าเกมนี้จะจบเท่าไหร่ ครึ่งหลังเริ่มเล่นแล้ว ลองมาทายสกอร์กันได้นะครับ หวังว่าจะไม่ เจ็ดศูนย์ คือปารีสบุกหนักแล้วก็ pressing ดุดันมาก ๆ นะ โดยเฉพาะเดมเบเล่นะแกนนำในการ pressing จนลูกแรกเนี่ยราอูลอาเซนซิโอจับบอลพลาดแล้วก็เนี่ยเป็นเดมเบเล่ฉกไปได้ แล้วก็โดนกูตัวเนี่ย รวบไปแล้วต้องควรจะเป็นจุดโทษด้วยนะ สุดท้ายฟาเบียนรูอิสมาเก็บตกได้ยิงเข้าไปจ่อๆครับเดมเบเล่ก็ได้แอสซิสต์ไป ลูก สองศูนย์ เนี่ยเดมเบเล่ก็ pressing อันโตนิโอรูดิเกอร์นะจนคืนหลังพลาดแล้วก็ฉกบอลไปดื้อๆยิงด้วยซ้ายเข้าไปเบียดมุม สองศูนย์ ส่วน สามศูนย์ เนี่ยก็ไหลต่อมาครับฮาคิมี่บุกเพลินมาก overlap ขึ้นมาแล้วก็ตบเข้าในมาฟาเบียนรูอิสจับบอลจังหวะแรกเนี่ยเหมือนจะเสียหลักสุดท้ายกลายเป็นว่าดึงจังหวะแล้วก็เลือกมุมยิงเข้าไป สามศูนย์ แบบพูนสวัสดิ์จริง ๆ จริง ๆ เนี่ยควรมี สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ ด้วยนะ ดีที่กูตัวเนี่ยมีทั้งเซฟ แล้วก็มีลูกที่ยิงพลาดไปเองของควิชาอะไรแบบนี้อีก แล้วดูสถิติครับ ปารีสครองบอล เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์มาดริดครองบอลไม่ถึง หนึ่ง ใน สี่ ของเกม แล้วโอกาสยิงครับ สิบสอง ต่อ สี่ ห่างกัน สาม เท่าเลยนะ ปารีสตรงกรอบไป เจ็ด มาดริดตรงกรอบแค่ หนึ่ง เท่านั้น มาดูครึ่งหลังต่อกันนะ เกือบจะ สี่ศูนย์ ไปแล้ว หวังว่าจะไม่จบ เจ็ดศูนย์ แล้วกันนะ ขอร้อง